เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นพื้นที่กว้างขวางให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ต้นไม้เยอะเลย พื้นที่กว้างครับ เดินทางเข้าเมืองแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับต้นไม้เยอะ มีเนื้อที่ถึง หนึ่งร้อย ตารางวาเลยนะครับ บ้านหลังนี้ สุดคุ้มครับ พื้นที่ก็เยอะตัวบ้านหลังใหญ่นะครับ มี สี่ ห้องนอนเลย สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สาม ที่จอดรถนะครับ จอดแบบกว้างขวางครับ สบายๆ มีพื้นที่อเนกประสงค์อีกเพียบครับ หนึ่งร้อย ตารางวาเลยครับ บรรยากาศดีร่มรื่น การเดินทางสะดวกด้วย เข้าเมืองแค่ สิบ นาทีเท่านั้น จะไปจ่ายตลาดซื้อข้าวไปทำธุระก็ไปกันได้ใกล้ๆครับ เข้าบ้านก็ได้พักผ่อน ต้นไม้เยอะร่มรื่น พื้นที่กว้าง ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ก่อนเลยนะครับ มีบ้านสวยบรรยากาศดีทำเลดีให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ แปลงนี้ครับสวยๆภายในครับห้องโถงใหญ่กว้างขวางตัวบ้านพร้อมอยู่เลยมุ้งลวดเหล็กดัดมีให้ครบๆพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ สภาพดีเหมือนใหม่ หนึ่งร้อย ตารางวาครับ ใกล้กับอบต.จอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ใกล้บายพาสแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง ใกล้เซเว่น สองร้อย เมตรครับ เดินไปซื้อของกินกันได้สบายๆ ใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และตลาดโฮมการ์เด้นครับ เจ้าของขายเพียง สามล้านหกแสน บาทเท่านั้นครับ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย สะดวกสบายแน่นอน น้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้ เดินทางเข้าเมืองแค่ สิบ นาทีเท่านั้นครับ แปลงนี้ก็อยู่จังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่ในอำเภอเมือง ภายในครับสวยสะอาดเหมือนใหม่เลย ห้องโถงนะครับ ห้องน้ำห้องเก็บของมีพร้อม ภายในห้องนอนแต่ละห้องกว้างขวางเลยนะครับ สวยๆห้องน้ำตกแต่งอย่างดีนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ